เศษอิฐมานะครับ ได้ก้อนอิฐมา อันนี้เป็นก้อนอิฐที่เหลือใช้นะครับ จะขอมาจาก เพิ่นนะครับผม นี่ เขาสามารถเฮ็ดไอ้ แป <coughs> ลงนะครับ แปลงผัก ตรงนี้เราจะเอามาแปลงผัก ได้พอดีแปลงหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ใส่นี่เนาะ พอดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าแปลงใหญ่นี่ เราจะเดินเวลาเดินหยิบเดินจับเนี่ยมันสิลำบากพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นน่ะ แปลงอย่าให้มันใหญ่เกินไปนะครับผม จะเอาต้นหอมมาใส่ตัวนี้ ต้นหอมนะครับ ใส่ต้นหอมไป ได้เป็นเราหาพืชที่แบบว่าเขากินบ่อยๆพ่อแม่พี่น้อง กินบ่อยๆ กินคู่มืออย่างใบมะกรูด ตะไคร้นะครับ แล้วก็ ใบมะขามอ่อนนะครับ เท่าที่พอข่า นะครับ แล้วก็ต้นหอมเนาะหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยจังซี่เนาะ ที่เขากินดุๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเขาปลูกไปเลยนะครับ ตัวที่เราเขาปลูกไว้แล้วเขาก็บ่ต้องไปขอไผเนาะเขาก็กินของเขาสบายนะครับ ผม อยากกินตอนไหนก็กินนะครับ นี่แหละครับ คือแนวทางที่ผมเฮ็ดมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นที่ทุ่งนาหรือว่าที่บ้านนะครับ ที่บ้านก็เพิ่งมาเฮ็ดเพราะว่าทุ่งนามันแล้วๆเนาะเขาบ่รู้ว่าสิปลูกหยังมันปลูกหลายแล้วไหมพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้เราก็มาพัฒนาที่หมู่บ้านนะครับ ที่บ้านของเฮา ที่เป็นของ เอาไว้อยู่ไว้กินนะครับผม เดี๋ยวเราไอตอนนี้ก็กล้าบักพริกน้อยไว้เนาะเดี๋ยวเราจะปลูกพริกขี้หนูนะครับ ผมสิเน้นแต่ปลูกพริกขี้หนูเท่านั้นเพราะว่ามันสิหอมพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นพริกอื่นมันบ่แซ่บไหมบ่แซ่บคือไอ้พริกพื้นบ้านเฮา ถ้าเป็นพริกพื้นบ้านพริกขี้หนูพื้นบ้านมันแซ่บพ่อแม่พี่น้อง มันจะมีความหอมอยู่ในตัวของมัน เวลาเฮ็ดกับข้าวก็ ใส่หยังมันก็มันบ่ผิดเขาเอิ้นหยังบ่เผ็ดแจ๊ดนะครับ นี่เราใส่เข้าไปเนาะ วันนี้เขาก็จะเอาดินมาใส่พ่อแม่พี่น้องเอาดินที่เป็นนาดิน เดี๋ยวจะขนหน้าดินมาใส่ พอขนหน้าดินมาใส่แล้วเดี๋ยวเขาสิปลูก เพราะว่าต้องยกพื้นที่ให้มันสูงขึ้น นะครับมันจะดูแลง่าย ดูแลหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้านี้เป็นตัวที่แบบว่าดูแลยาก เนาะ หน้าฝนนี่มันสิเกี่ยวกับเรื่องหญ้านะครับหญ้านี่หน้าฝนนี่จะเยอะนะครับ ปัญหาเกษตรกรคือหญ้านะครับถ้าใครเอาหญ้าได้นี่โอ้ดีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแพ้หญ้านะครับหญ้ามันกินดู แต่หน้าแล้งนี่แพ้น้ำนะครับน้ำนี่ซิบ่มีนะครับ เกษตรกร ทุกคนเนี่ยครับถ้าไผบ่มีน้ำนี่ค่อนข้างยากนะครับ ในหน้าแล้ง ในการปลูกพืช มีสองตัวเท่านี้แหละครับที่เป็นปัญหาสำหรับเกษตรกรเนาะ มีหญ้ากับ น้ำนะครับ หน้าแล้งจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำ หน้าฝนจะเป็นปัญหาเรื่องหญ้านะครับ มีสองอย่างนะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ยนี่ ผมสิเน้นเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ที่จะไม่เน้นเคมีแล้วก็บ่ค่อยใส่นะครับ ไม่ใส่ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นทุนเปลืองนะครับ เปลืองเงินทุนเฮานะครับ